สวัสดีครับพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ เราก็จะมาคุยกัน ในเรื่องของผู้นำกับการบริหารสถานการณ์นะครับ คือประเทศไทยขณะนี้กำลังประสบกับภาวะวิกฤตอย่างหนักนะครับซึ่งคนไทยไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ คือวิกฤตเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจำนวนมาก แต่ละวันก็มากกว่าหนึ่งร้อยคนแล้ว แล้วก็ผู้ติดเชื้อเพิ่มก็มากกว่า หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับ วันนี้ในฐานะที่คนเป็นผู้นำประเทศ ผู้นำรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องมีวิธีการในการบริหารสถานการณ์ หรือบริหารภาวะวิกฤตเนี่ยให้ให้ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะให้พวกเราทำความเข้าใจก่อนว่าการบริหารสถานการณ์เนี่ยคืออะไรนะครับ การบริหารสถานการณ์เนี่ยหมายความว่าการบริหารอารมณ์ความรู้สึกของประชาชน การบริหาร ที่จะทำให้ประชาชนมีพลังมีขวัญกำลังใจที่จะดำเนินชีวิต หรือว่าแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่อไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพูดถึงการบริหารเนี่ย สถานการณ์เนี่ยเราควรจะมุ่งเน้นไปที่การบริหารอารมณ์ความรู้สึกของประชาชน การบริหาร ให้ประชาชนมีพลังที่จะดำเนินชีวิต นะ ต่อสู้ชีวิตแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่ประสบอยู่เนี่ยให้ผ่านพ้นไปได้ นี่คือการบริหารสถานการณ์นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ย จะต้องเรียกว่าจะต้องอ่าน จะต้องทำความเข้าใจ สถานการณ์ให้ถูกต้องก่อนเป็นประการแรกนะฮะสำหรับเมืองไทยในขณะนี้ ถ้าเราอ่านสถานการณ์ดูให้ดีเนี่ยเราจะพบว่า กำลังอยู่ในภาวะที่เปราะบาง กำลังอยู่ในภาวะที่ตึงเครียด กำลังอยู่ในภาวะที่ ประชาชน ไม่มีความเชื่อมั่นศรัทธา ว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผู้นำประเทศเนี่ยต้องอ่านสถานการณ์ให้ออก แล้วก็ประชาชนอีกส่วนหนึ่ง ก็รู้สึกไม่พอใจ ในมาตรการต่างๆที่รัฐบาลออกมาบังคับบังคับโน่นบังคับนี่ต่อประชาชน ประชาชนรู้สึกว่าลำบากเดือดร้อนไม่สามารถดำเนินชีวิต ต่อไปได้หรือไม่สามารถประกอบอาชีพที่เคยทำอยู่ต่อไปได้นะเพราะเพราะฉะนั้นประชาชนก็เกิดความตึงเครียดสูง ขวัญกำลังใจหายไปนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะติดโควิดเมื่อไหร่นะฮะการที่มี ประชาชนออกไปตรวจเชื้อจำนวนมากทุกๆแห่งที่มีการตรวจเชื้อเนี่ย แล้วก็ต้องไปนอนกัน ตามวัดหรือตามสถานที่ที่มีการตรวจเชื้อเนี่ยนอนข้ามคืนกันเนี่ยเพื่อรอรับบัตรคิวในวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกว่าประชาชนตื่นตระหนก ตื่นตระหนกว่าตัวเองเนี่ยจะติดเชื้อโควิดหรือไม่ก็อยากไปตรวจแต่พอไปตรวจก็ต้องไปรอคิวกัน คือ การตรวจแต่ละวันก็มีจำกัดจำนวนว่าแต่ละที่นี่จะตรวจได้วันละเท่าไหร่ แต่ความต้องการของประชาชนที่จะตรวจเนี่ยมันเยอะกว่าหลายเท่านะฮะ มีประชาชนเสียชีวิต ในบ้านเพิ่มขึ้นประชาชนต้องกักตัวอยู่ที่บ้านที่เรียกว่า Home Isolation เพิ่มขึ้นทุกวัน นะครับ หน่วยการแพทย์ต่างๆก็ทำไมครับก็ปิด โรงพยาบาลต่างๆทั้งรัฐและเอกชนก็ปิดไปซะเยอะคือหมายความว่าไม่รับผู้ป่วยใหม่ นะครับห้องฉุกเฉินก็ปิดนะฮะเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อจำนวนมาก นะโรงพยาบาลใหญ่ๆยกตัวอย่างโรงพยาบาลรามาก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อถึงสามร้อยคน จึงของดการผ่าตัดต่างๆในช่วงนี้ แล้วก็ปิดห้องฉุกเฉินแล้วก็ผู้ป่วยนอกก็ ก็ให้บริการน้อยลงมากนะครับก็คือ คือไม่สามารถให้บริการได้ตามปกติแล้วตอนนี้อยู่ในสถานะวิกฤตแล้วแล้วโรงพยาบาลอื่นๆก็มีหลายแห่งที่ประกาศในในแนวนี้ เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราผู้นำประเทศก็ต้องอ่านสถานการณ์ให้ออก ว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์มันเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้ ผมก็อยากจะ บอกผู้นำประเทศว่ามาตรการที่จะออกมา ที่จะมาบังคับประชาชนหรือมีผลต่อประชาชนทั่วประเทศเนี่ย ขอให้มีความระมัดระวัง นะฮะก่อนจะออกมาตรการใดๆออกมานะฮะผมขอแนะนำดังต่อไปนี้นะครับวิธีแรกการบริหารสถานการณ์ที่ถูกต้อง ที่ดีนะฮะวิธีแรกก็คือ ท่านผู้นำประเทศเนี่ยก็ผมหมายถึงท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ควรจะออกไปพบปะพูดคุยกับประชาชนกลุ่มต่างๆก่อนที่จะออกมาตรการบังคับอะไรออกมาเพิ่มเติมนะฮะ คืออาจจะใส่ชุด พี พี อี ไปก็ได้ไปพบปะพูดคุยกับประชาชนกลุ่มต่างๆที่กำลังลำบากเดือดร้อนตามชุมชนต่างๆด้วยตัวเอง ออกไปดูภาพจริงไปอยู่ในพื้นที่อ่ะ นะฮะ แล้วก็ไปพบปะกับประชาชนกลุ่มที่เขาลำบากเดือดร้อนอย่างเช่นร้านค้าร้านอาหารต่างๆผู้ประกอบการร้านอาหารภัตตาคาร ซึ่งซึ่งท่านถูกสั่งไม่ให้ ไม่ให้ทานในร้านเนี่ยเขาก็กระทบมากนะแล้วกระทบมานานแล้วตั้งแต่ปีหกสามนะกระทบมาเกือบสองปีแล้วเพราะเรา ให้เปิดบ้างปิดบ้างบ่อยๆอย่างเนี้ยเขาก็เขาก็เดือดร้อนอันเนี้ยอันเนี้ยท่านนายกหรือผู้นำประเทศควรไปพบปะพูดคุยกับคนกลุ่มนี้ แล้วก็ไปไปเยี่ยมเยียนแพทย์พยาบาลตามโรงพยาบาลรัฐต่างๆทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดอย่างน้อยไปดูว่า แพทย์พยาบาลเขาทำงานอย่างไร เขาดูแลผู้ป่วยไงเขามีปัญหาอะไรเขากำลังเผชิญกับความยากลำบากในเรื่องอะไร ไปรับฟังเขาไปหาวิธีการช่วยเหลือเขาอุปกรณ์ทางการแพทย์เขามีเพียงพอไหมเขาขาดเหลืออะไร เราต้องไปฟังไปพูดคุยกับเขาต้องออกไปเยี่ยมเยียน ด้วยตัวเองนะรวมทั้งธุรกิจอื่นๆเช่นธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวผู้ประกอบการการท่องเที่ยว เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปพบปะพูดคุยผู้ประกอบการนวดแผนไทยอย่างเงี้ย ก็ต้องไปพบปะพูดคุยรวมทั้งประชาชนทั่วไป คือต้องไป เยี่ยมเยียนน่ะท่านอาจจะใส่ชุด พี พี อี ไปก็ได้แล้วนั่งห่างสักสองเมตรหรือสองเมตรครึ่ง ไปคุยกับคนเหล่านี้ด้วยตัวเองไปเห็นสถานการณ์ด้วยตัวเองไปรับฟังด้วยตัวเอง อย่ารับฟังผ่านคนใกล้ชิดนะเพราะฉะนั้นการบริหารสถานการณ์วิกฤตเนี่ยผู้นำประเทศเนี่ยจะต้องออกไปพบปะพูดคุยเยี่ยมเยียนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทุกกลุ่ม นะฮะเพื่อไปรับฟังด้วยตัวเอง นะฮะเพราะเพราะถ้ามีการเปิดเวทีคุยกันสนทนากันเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้ผู้นำประเทศเนี่ย เข้าใจปัญหาได้ลึกซึ้งมากขึ้นมองปัญหาได้กว้างขึ้นและลึกซึ้งมากขึ้น นะฮะ นี่คือวิธีการบริหารสถานการณ์ ในภาวะวิกฤตนะฮะข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยก็คือว่าท่านจะต้อง มีการเรียกว่า กำหนดมาตรการที่เหมาะสมก็คืออย่าให้ตึงไป นะไอ้มาตรการที่ออกมาเนี่ยมันมีแต่ห้าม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  แล้วก็ถ้าใครฝ่าฝืน ก็ใช้มาตรการทางกฎหมายไปลงโทษเขา นะฮะอันนี้มันเป็นมาตรการเชิงลบทั้งหมดนะฮะ คือมันต้องควบคู่กันไประหว่างมาตรการเชิงลบกับมาตรการเชิงบวก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีมาตรการในเชิงให้ขวัญกำลังใจด้วยไปพร้อมกับมาตรการเชิงลบแล้วมาตรการเชิงลบก็อย่าใช้มากจนเกินไป เพราะมันจะทำให้เกิดความตึงเครียดคือถ้าเราไปออกแต่มาตรการเชิงลบมากไปเนี่ยแทนที่ประชาชนจะให้ความร่วมมือนะประชาชนจะต่อต้าน แรงต้านมันจะ แรงขึ้นเรื่อยๆ สมมติว่าในตอนนี้ที่ รัฐบาลกำลังประชุมสบคกำลังประชุมแล้วจะออกมาตรการมาเพิ่มเติมอีกเนี่ยแล้วจะบังคับทั่วประเทศเลยครับเนี่ย นะเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้สถานการณ์มันตึงไปครับ ก็คือมันมันมันอาจจะมีแรงต้านอะไรก็ตามที่มันตึงมากไป มันจะมีแรงต้านก็คือประชาชนจะต่อต้านมากขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือ แต่ถ้าเรากำหนด มาตรการบริหาร สถานการณ์ให้มันมีความพอดีอ่ะ คือมีมาตรการควบคู่ไปทั้งสองอย่างทั้งเยียวยาด้วย บำรุงขวัญกำลังใจ และมาตรการเชิงบังคับให้มันพอๆกันนะ คือไม่หนักไปข้างใดข้างหนึ่งอย่างนี้ประชาชนรับได้และประชาชนจะให้ความร่วมมือนะครับอย่างเช่น เราอาจจะมีการผ่อนปลนให้นั่งรับประทานอาหารในร้านได้แต่ว่าในพื้นที่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในแต่ละร้าน นะครับแต่ก็มีความเข้มงวดว่าต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนเข้าร้านนะแล้วต้องนั่งห่างกันอย่างน้อยสองเมตรหรือสองเมตรครึ่งนะ อย่างเนี้ยคือคือการผ่อนปลน นะคือมาตรการบำรุงขวัญกำลังใจอย่างน้อยเขาก็ทำมาหากินได้ทุกวันนี้ก็ทำมาหากินไม่ได้ นะอันนี้อันนี้แล้วก็ร้านสะดวกซื้อนี่ก็ทำไมครับก็ให้เปิดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะร้านนวดแผนไทยก็ให้นวดเท้าได้อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไป บังคับไอ้เรื่องของเดินทางระหว่างจังหวัดแต่ขอความร่วมมือว่าเออ ขอความร่วมมือว่าถ้าไม่จำเป็นคุณก็อย่าเดินทางระหว่างจังหวัดนะให้เดินทางตามความจำเป็นนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตรงนี้มันมันยากที่จะควบคุมไอ้เรื่องการเดินทางระหว่างจังหวัดเพราะประชาชนก็จะมีธุระมีความจำเป็นเขาก็จะเดือดร้อนเพราะเขาเดินทางไม่ได้ ไอ้อย่างนี้มันจะต้องบริหารให้มันพอดีอ่ะแต่ใช้วิธีขอความร่วมมือว่าเออเวลาคุณจะจำเป็นต้องเดินทางนะคุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยคุณต้องล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์นะคุณต้องรักษาระยะห่าง นะคุณจะไปพบใครต้องรักษาระยะห่างต้องตรวจสภาพรถให้ดีก่อนก่อนออกเดินทางอะไรอย่างเนี้ยนะ คือตรงเนี้ยคือเขาเรียกว่าศิลปะในการบริหารสถานการณ์ อย่าไปเน้นหรืออย่าไปตึงในด้านใดด้านหนึ่งเพียงด้านเดียวมากเกินไปการใช้มาตรการบังคับ อย่างอย่างรัฐบาลกำลังจะออกมาตรการเพิ่มเติมเพื่อบังคับประชาชน เพื่อจะหยุด หยุดการติดเชื้อจำนวนผู้ติดเชื้อให้มันลดลงหรือว่า ทำให้คนเสียชีวิตน้อยลงผมก็ก็เข้าใจว่ารัฐบาลมีเจตนาดี แต่ผมคิดว่าถ้ามันตึงไปเนี่ยแทนที่จะได้รับความร่วมมือหรือได้รับการยอมรับจากประชาชนมันก็จะมีแรงต่อต้านมากขึ้นและประชาชนก็จะไม่ให้ความร่วมมือ เพราะฉะนั้นการออกมาตรการอะไรต่างๆที่มีผลต่อประชาชนเนี่ยจะต้องควบคู่กันไป กับการมีมาตรการในการบำรุงขวัญรักษาขวัญกำลังใจ ให้ประชาชนมาตรการเยียวยาด้วยออกไปพร้อมกันกับมาตรการบังคับนะฮะมาตรการบังคับมันก็มีได้ตามความจำเป็นจริงๆข้อที่สามที่อยากจะขอ แนะนำก็คือท่านผู้นำประเทศเลย นั้นท่านนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยเวลาจะออกมาตรการบังคับอะไรออกมาไม่ว่าจะเป็นมาตรการอะไรนะ ท่านต้องออกมาอธิบายกับประชาชนด้วยตัวท่านเองผ่านโทรทัศน์ รวมการเฉพาะกิจนะออกทุกช่องเลย ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการสบคและท่านเป็นคนตัดสินใจคนสุดท้ายว่าจะออกมาตรการอะไรมาบังคับประชาชนอำนาจอยู่ที่ท่านทั้งหมด เพราะฉะนั้นท่านต้องออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง ไม่ใช่ให้แพทย์บางคนหรือให้ทีมแพทย์ ออกมาชี้แจงแทนท่านนะแต่ตัวท่านหลบอยู่ข้างหลังไม่เคยออกมาอธิบายไม่เคยออกมาสื่อสารด้วยตัวเองให้ประชาชนเข้าใจว่าทำไมต้องมีมาตรการอันนี้มาตรการอันนี้มันจะมีประโยชน์ทำแล้วมันดียังไง ท่านจะต้องมาอธิบายด้วยตัวเองครับนี่นี่คือผู้นำที่จะบริหารสถานการณ์ในภาวะวิกฤตได้ คือต้องต้องสื่อสารเป็นนะต้องต้องอธิบายเป็นต้องโน้มน้าวให้ประชาชนยอมรับและเข้าใจ ด้วยตัวเองไม่ใช่ผ่านคณะแพทย์นะฮะ คือท่านจะต้องแสดงความเป็นผู้นำด้วยการสื่อสารโน้มน้าวจูงใจอธิบายให้ประชาชนเข้าใจและยอมรับ ด้วยตัวของท่านเองอันนี้ท่านเป็นเรื่องที่ผู้นำต้องต้องทำด้วยตัวเองนะครับ คราวนี้ในภาพรวมขณะนี้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยกำลังวิกฤตอย่างหนักนะแล้วก็ประชาชนเนี่ยตกใจ ประชาชนเศร้าสลดใจที่เห็นเพื่อนร่วมชาติเสียชีวิตจำนวนมากติดเชื้อโควิดจำนวนมาก เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนก็ไปรอเข้าคิว ต่อคิวเพื่อจะตรวจหาเชื้อจำนวนมาก ท่านก็จะต้องออกไปที่จะพบปะกับประชาชนที่ออกมาตรวจหาเชื้อไปพูดคุยกับเขา นะไปไปหา น้ำยาที่จะตรวจเชื้อให้มันมากขึ้นให้และกระจายจุดตรวจเชื้อให้มันมากขึ้น มันสะท้อนให้เห็นว่าการทำงานที่ผ่านมาของหน่วยงานของรัฐมันยังเป็นเชิงรับอยู่ ยังไม่ใช่เชิงรุกทีนี้ถ้าจะเป็นเชิงรุกเนี่ยก็คือ จะต้องมีการเพิ่มจุดตรวจเชื้อให้มากขึ้นตรวจเชื้อให้มากให้ได้วันละหนึ่งแสนคนทั่วประเทศ อย่างน้อยหนึ่งแสนคนทั่วประเทศแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทุกวันไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่มีขยายเวลาตรวจเชื้อ ให้มากให้มากขึ้นมันก็จะลดไอ้ความแออัดตามจุดต่างๆที่มีการไปตรวจเชื้อลงเพราะถ้าแออัดแบบที่เห็นในภาพข่าวเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงที่คนที่ไปตรวจเชื้ออาจจะได้รับเชื้อเสียเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องมองเห็นละ ว่าเออเรายังทำงานเชิงรุกน้อยไป นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเร่งแก้ไข ต้องหาน้ำยาเพิ่มหาบุคลากรที่เกี่ยวกับการตรวจเชื้อเนี่ยมาเพิ่ม นะครับแล้วก็กระจายจุดตรวจเชื้อให้มันมากกว่านี้ให้มันเข้าถึงชุมชนต่างๆให้มากขึ้นทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะครับและตัวนายกเนี่ยผู้นำประเทศก็ต้องไปเยี่ยมเยียนตามจุดตรวจเชื้อไปดูว่าเขาเป็นยังไงเขาติดขัดตรงไหนไปพูดคุยกับประชาชนที่มาตรวจเชื้อ ว่าเออตอนนี้ท่านรู้สึกเป็นยังไงอาการท่านเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ไปคุยกับเขาอย่างน้อยเขาก็ได้พบกับผู้นำประเทศก็มันก็จะทำให้เขาได้มีการระบายออกและท่านก็จะได้ข้อมูลที่มันเป็นจริงนะฮะเพราะฉะนั้นการบริหาร สถานการณ์ของผู้นำเนี่ยผู้นำต้องเข้าถึงประชาชน ต้องลงไปพบปะไปใกล้ชิด นะไปไปช่วยประชาชนแก้ปัญหาใช้เวลาส่วนใหญ่ กับการอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนที่กำลังมีความลำบากเดือดร้อน นะครับไปพูดคุยกันหน่วยกู้ภัยต่างๆนะหน่วยต่างๆที่เขามาช่วยเหลือประชาชนตามบ้านไปเก็บศพประชาชนที่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน คนเหล่านี้คือคนที่เป็นด่านหน้าและมีความเสี่ยงซึ่งไม่แพ้กับบุคลากรทางการแพทย์นะฮะหน่วยกู้ภัยที่ไปเก็บศพตามบ้านและเอาศพไปไปเผาที่วัดอย่างเงี้ยแล้วท่านท่านผู้นำประเทศก็ต้องไปพบกับกับบุคลากรเหล่านี้ ไปช่วยเหลือเขาอาจจะให้งบประมาณ ช่วย supply พวกชุด พี พี อี ต่างๆนะฮะไปพบกับประชาชนที่กักตัวอยู่ที่บ้านที่เรียกว่า Home Isolation เอาเครื่องตรวจออกซิเจนไปแจก ไปไปวัด เครื่องตรวจออกซิเจนไปแจกคนที่กักตัวอยู่ที่บ้านไปพบปะพูดคุยกับคนกลุ่มนี้บ้างว่าเออการกักตัวอยู่ที่บ้านเขาเขาเป็นยังไงบ้างเขาลำบากตรงไหนมันติดขัดตรงไหนหรือไม่นะ และจะต้องไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสวัดที่เผาศพผู้ติดเชื้อโควิด อย่างเช่นเตาเผาเนี่ยตอนนี้มันเพียงพอไหม เออมันเสียหรือเปล่านะต้องซ่อมต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวทางรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณมาให้นะมาเพิ่มให้ถ้าขาดแคลนอะไรก็ให้ติดต่อมาที่รัฐบาลได้ที่เบอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปพบปะไปดูว่าการเผาศพที่วัดต่างๆที่เผาศพผู้ติดเชื้อโควิดเขาทำยังไงคือผู้นำประเทศต้องไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดเหล่านั้นแล้วก็ไปพบปะพูดคุย กับท่านเจ้าอาวาสไปให้ความช่วยเหลือเขาในนามของรัฐบาลนะรัฐบาลจะช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ช่วยเหลือทางวัด เป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ว่าไปต่อเดือนต่อเดือนนะเพราะมีศพมาเผาทุกวัน ปัญหาที่เราเห็นตอนนี้ก็คือว่าแต่ละวัดเนี่ยรับเผาศพเนี่ยไม่ไหวนะฮะ เพราะว่าอะไรคนที่เสียชีวิตมันเพิ่มมากขึ้น แต่ละวัดเนี่ยรับไม่ไหวก็ต้องหาวัดเพิ่มที่เขาจะมาช่วยแบ่งเบา ไป รัฐบาลก็เข้าไปช่วยไปช่วยว่าเออวัดไหนที่จะรับเนี่ยรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณไปให้นะเรื่องเกี่ยวกับค่าเผาศพอย่างเงี้ยรัฐบาลก็ต้องลงไปดูแลนายกก็ต้องลงไปสัมผัสกับปัญหาด้วยตัวของท่านเอง นี่คือการบริหารสถานการณ์คือคนเป็นผู้นำประเทศเนี่ยในภาวะวิกฤตแบบนี้ต้องลงไปสัมผัสประชาชนลงไปใกล้ชิดลงไปดูปัญหาด้วยตัวเอง อย่าฟังรายงานจากคนใกล้ชิด ของท่านอย่างเดียวท่านต้องลงไปด้วยตัวเองนะฮะลงไปสัมผัสกับปัญหาด้วยตัวเอง จึงจะเป็นการบริหารอารมณ์ของประชาชนได้อย่างถูกต้อง หรือเป็นการรักษาขวัญกำลังใจของประชาชนได้อย่างถูกต้อง การที่ประชาชนเรียกท่านว่าท่านนายกเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้ง นะฮะมันไม่ได้หมายความว่าท่านมีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงอย่างเดียว แต่มันหมายความว่าท่านต้องเป็นที่ยอมรับท่านต้องอยู่ในใจของประชาชน เป็นที่เคารพศรัทธาและเชื่อถือของประชาชนด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอนำเสนอแต่เพียงแค่นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยดีนะครับ สวัสดีครับ